เฮ้ยพี่โอ วันนี้ไหนๆวะก็วันศุกร์แล้วผมว่าเล่นเกมยันเช้ากันเลยดีกว่ายันหว่างกันเลยดีกว่าเราวันนี้
เออ สัตว์ไม่เอาอ่ะดึกๆกูแม่งหิว
โอ้โหหิวอย่างนี้มันก็ตุนของกันหน่อยดิพี่
กินอะไรอ่ะ
ก็ต้องมาม่าอยู่แล้ว
เหี้ย เอาจริงเหรอวะ
<laughs> จริงดิพี่ไปซื้อกันเลยไหมล่ะวันนี้
เอาดิวะ
เอาไปดิพี่เราอะไร
เดี๋ยวกูจะทำมาม่าให้พวกมึงแดก
<laughs>
A few moments later. 2,000 years later.
ได้มาแล้วเมื่อกี้เราวันนี้เราได้มาม่ามา13แบบ13ชนิดด้วยกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองกันเราจะแบ่งเกรดมาม่ากันยังไงดีเอาอย่างนี้กันแยกเป็นงบให้แล้วกันถ้าช่วงสิ้นเดือนก่อนไหมงบน้อยราคาแบบ8บาท9บาท10บาทแล้วกันนะอันแรกอันเนี้ยไวไวควิกต้มโคล้งจะบอกว่าที่ออฟฟิศเนี้ย request กันโอเคอ่ะบิวตัดเอาอะไรบ้างต้มโคล้งอันนี้ไหมหมูสับต้มยำ
อันนี้กินแบบแห้งอร่อยมาก
อั นนี้กินแบบแห้งโอเคตัวธรรมดาเราซื้อแต่ไวๆเอามาม่าแทรกแล้วกัน มาม่าอันนี้เป็น เย็นตาโฟต้มยำหม้อไฟเดี๋ยวจะมาชิมให้ดูนะอันนี้เดี๋ยวเป็นถ้วยแบ่งให้พวกเราชิมกัน อันนี้ต้มยำบิวแนะนำมาว่าเป็นแห้งนะต้องแห้งนะอันนี้มาม่าคือเขาบอกว่าจะกินมาม่าให้อร่อยเนี่ยอย่าลวกเส้นถ้าลวกปุ๊บนะมันจะจืดผมจะลวกพอมันนิ่มแล้วผมก็จะไปสลัดน้ำทิ้งเลยแล้วก็จับคลุกเลยใช่ไหมบิวเอานะอันนี้แห้ง บิวเขาบอกว่าต้องกินแห้ง ถ้าไม่อร่อยไปด่าบิวนะเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ ถ้าใครอยากเดี๋ยวขึ้นไอจีไว้ให้นะทุกคน
ให้นี่ไม่ได้ให้ไปด่า
แล้วถ้าคนอยากทักเข้าไปจีบได้ปะ
ไม่ได้เหมือนกัน
เอาไม่ได้ด้วยนี่เขาต้องเล่นตัวนิดนึงนะเป็นกุลสตรีจะมาแบบง่ายๆง่ายๆไม่ใช่ ปรุงเลย อันนี้เป็นเขาเรียกว่าภาษาไอทีเขาเรียกว่า entry level ก็คือ level แบบ ไม่มีงบนะ เราจะไม่ใส่เครื่องอะไรเลยเราจะชิมที่รสชาติเครื่องปรุงอย่างเดียวนี่ อุปกรณ์ที่ หวานโดยไม่ต้องใช้น้ำตาลเยอะ คือหอมญี่ปุ่น ถ้าทุกคนเคยไปร้านอาหารญี่ปุ่นนะหรือร้านอาหารแบบไฮโซไฮโซนะเขาแม่งชอบโรยหอมญี่ปุ่นเพราะว่า มันสุขภาพดีไม่ต้องเปลืองน้ำตาลใครไม่ชอบกินน้ำตาลหรือว่าสายไดเอทนะแนะนำเลยว่า ซื้อหอมญี่ปุ่นติดบ้านไว้นะอ่ะบิวเวลาหั่นนะบิวเราก็ต้องหั่นเป็น3ส่วนก่อน แล้วเวลาเราใส่มาม่าเนี่ยเราอยากให้มีสีเขียวเพิ่ม เราก็หั่นสีเขียวไว้แบบนี้ แล้วช่วงที่หอมหวานที่สุดก็คือคั่วระหว่างเขียวกับแกนนะ ซอย ตัวเนี้ยพี่จะผสมกับใบ ส่วนเดี๋ยวบิวอีกถ้วยหนึ่งใส่เฉพาะตัวก้านซอยแบบนี้แล้วเวลาโรยนะมันจะหอม ซึ่งหอมญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยตลาดไม่ค่อยมีถ้าจะซื้อไม่แพงต้องไปซื้อแมคโครแล้วก็ไม่แน่ใจว่าที่โลตัสมีไหมนะน่าจะมีบิวเอาไปโซโล่
แบ่งกัน
เดี๋ยวเซตแรกเสร็จไป2อย่างแล้วอันนี้ก็คือไวๆต้มโค้งนะทุกคนน้ำจะไม่เยอะเน้นขลุกขลิกเพราะเราชอบเจ้มจนแล้วที่สำคัญนะเวลาหิวนะไม่ควรจะฉีก เพราะว่าความหิวเนี่ยมันจะทำให้เราฉีกแรงไปแล้วมันโต๊ะมันจะกระจายอันนี้เป็นเย็นตาโฟนะ บิวช้อนด้วยเดี๋ยวจะซดน้ำ มาม่าเย็นตาโฟ อันนี้เจ้มจ้นว่ะมาม่าเย็นตาโฟเฮ้ยมาม่าเย็นตาโฟอร่อยว่ะ ไม่เคยกินเลยจริงปกติจะกินนี้ชอบที่สุดเลยหอยลายผัดฉ่าอันเนี้ยพี่อ่ะ ชอบมากแต่ว่ามีหลายตัวที่ชอบเดี๋ยวจะรีวิวให้ฟังไปเรื่อยๆอันนี้หมูสับต้มยำพี่กินบ่อยพี่ก็ชอบหมูสับต้มยำอยู่แล้วอันนี้หมูสับต้มยำนะ ไม่ใช่อันนี้ต้มโค้ง <laughs> กูกินเข้าไปแล้วกูเพิ่งรู้ต้มโค้งนี่กลิ่นปลาแห้งแม่ง ชัดมากอ่ะจริงๆต้มโค้งเนี่ยเป็นรสที่คนในบริษัทเนี่ยเขา request ทาง HR ให้ติดออฟฟิศไว้คือออฟฟิศเนี่ยเราจะเลี้ยงพวกโจ๊กพวกมาม่าพนักงานกาแฟเหล้ายาปลาปิ้งฟรีอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยก็จะมี request จากทางฝั่งพนักงานว่าใครอยากกินอะไรแล้วก็ HR กับจัดซื้อเขาก็จะหาซื้อมาติดไว้ให้อันนี้เป็น
ต้มยำ
ต้มยำหมูต้มยำไวๆอันนี้อร่อยว่ะกลิ่นมะนาวแบบ ลอยขึ้นมาเลย สรุปว่าวันนี้ไม่ได้เล่นแล้วเกมกูว่านอนอิ่ม โอ้พอแห้งแล้วเข้มข้นมากเลยว่ะเด็ดอ่ะเดี๋ยวเบิร์ดกับไผ่ช่วยชิมหน่อยพี่ได้แล้ว1 2 3 3ตัวเนี้ยบิวชอบอันไหนมีในใจยัง1 2 3อ่ะของพี่โอก่อนนะ ไอของบิวก่อนดีกว่าพี่โอให้ lady first ให้เกียรติสุภาพสตรีก่อนอ่ะบิวว่าไหนสำหรับบิว
อันนี้อันดับหนึ่งค่ะ
ไอ้
พอเวลาแบบแห้งๆมาอันนี้ดีที่สุด
แหงแหง นึกว่ากุลสตรีที่ไหน อันดับสอง
อันนี้อันนี้อันที่สองค่ะชอบแห้งหอมมะนาวเปรี้ยวๆหน่อยจะกำลังดี
อ่า
แต่วิวไม่ค่อยมักต้มโค้งเท่าไหร่ก็เลยให้เป็นอันดับสาม
อ่ะพี่โอนะ พี่โอชอบหมูสับต้มยำ เพราะว่ากลิ่นมะนาวมันแบบมันน้ำลายไหลออกก่อนจะถึงปากอีก เนาะแล้วพอไปทำแห้งนะ เลิศ อันดับสองพี่โอก็เย็นตาโฟของมาม่าแล้วก็ต้มโค้งนี้พี่ก็รู้สึกเฉยๆว่าแต่กลิ่นปลามันถ้าคนชอบกลิ่นปลาแห้งนะพี่ว่าได้แต่พี่อ่ะไม่ค่อยโอเคเบิร์ดชอบอันไหน
ผมนี่เอาเป็นแห้งของไวๆฮะ
อ่า
แห้งไวๆหมูสับเนี่ยกำลังดีพี่ทำแห้งมาเนี่ยผมชอบแห้งลองลงมาผมให้เย็นตาโฟฮะ
โอเคอันดับสองอันดับสอง เหมือนพี่โอเอามาเอานั้นเอาหม้อมาต่อมาเดี๋ยวเราจะผัดฉ่านี่ก็ต้องแห้ง เฮ้ยตัวเนี้ยมีคนเคยบอกว่าอร่อยนะเขียวหวานไก่ไม่เคยกินเลยใครเคยกินคอมเมนต์มานะ
นะคอมเมนต์มา
เฮ้ยแต่ไม่เคยทำรายการอาหารเลยนะเพลินจริงว่ะทำไปกินไปนะ work ว่ะอ่ะต่อไปจะเป็นหอยลายผัดฉ่ากับ
แกงเขียวหวานค่ะ
แกงเขียวหวานไก่ซึ่งอันเนี้ยสังเวียน มาม่ากับไวๆเขาตีกันจัดให้เดี๋ยวจะได้แชร์ให้ฟังว่าอันไหนแจ่มกว่าเส้นนะจะบอกว่าไวๆเนี่ยเขาจะเป็นสีเข้มๆ ส่วนมาม่าเนี่ยเขาจะเป็นสีขาวๆแล้วแต่ละยี่ห้อนะ เส้นเขาจะมีกลิ่น คล้ายๆกันรอบนี้สองหม้อพอนะ
ก็เลยนะคะ
เราขึ้นเลยครับ เฮ้ยทุกคน ไห่เอาจริงๆแล้วอ่ะห่อนึงอ่ะมาม่าได้แค่นี้เองอ่ะเนี่ยห่อนึงได้แค่นี้เองอ่ะ นี่มือนะ จริง คือถ้ามีงบ10 บาทนะกูพูดเลยไม่อิ่มมึงต้องเอาข้าวสารในหม้อใส่เข้าไปด้วย อันนั้นแห้ง เจอเปียกนะดูกันใครจะรุ่งจริงๆที่ออฟฟิศเราเนี่ยเลี้ยงชาบูกันบ่อยก็จะซื้อมานั่งทำกินกันอย่างนี้เนี่ยก็เลยเป็นออฟฟิศที่มีครัวเป็นเรื่องเป็นราวที่สุด ในซอยนี้ละเพราะทั้งซอยมีออฟฟิศอยู่2ออฟฟิศ มีอู่ซ่อมรถกับออฟฟิศเรา นะดังนั้นออฟฟิศเราเนี่ยน่าจะเป็นออฟฟิศที่ครัวแจ่มสุดในซอยแล้วเฮ้ยมาม่าแกงเขียวหวานได้ว่ะได้สีมันแบบ สีมันของจริงตัวจริงรอฟังคำตอบเดี๋ยวจะชิมให้ดูอร่อยไหม <coughs> เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย ของเขาดีแต่ไม่เผ็ดนะอ่ะบิวชิม หอยลายผัดฉ่าเนี่ย เป็นหนึ่งในดวงใจพี่อยู่แล้วคือจำได้เลยว่าหอยลายผัดฉ่าเนี่ย กินตั้งแต่สมัยเรียนอ่ะ ซึ่งเพิ่งเรียนจบปีที่แล้วเองอ่ะพี่ <laughs>
ก่อนแกงเขียวหวานเคลียร์เย็นตาโฟก่อน
อืม
โอ้
เลิศเฮ้ยเคยกินทั้งสองรสแล้วใช่ไหม
เคยกินแล้วทั้งสองรสพี่ผมยกให้ไอ้ผัดฉ่า
เฮ้ย
เป็น number one
กูนึกว่ามึงยังไม่เคยกินแล้วมึงฟันธงแต่ถามว่าถ้านานๆกินทีอยากเปลี่ยนบรรยากาศอันนี้ก็ไม่แย่นะก็ดีนะเขียวหวานก็ดีนะ แต่ไม่สุดถ้าสุดเอ้ยหอยได้ประชาต้องคลุกคลิกไปต่อไปเป็นแบบเริ่มพรีเมียมแล้วเริ่มแบบ เริ่มมากลางเดือนเงินเดือนไม่หมด
A few moments later.
รอบนี้จะบอกว่าราคามันอะใกล้ๆกันหมดเลยไม่ทิ้งกันซึ่งพี่จะบอกว่าที่กองอยู่ตรงเนี้ยพี่เคยกินแค่บูดัก ที่เหลือพี่ไม่เคยกินเลยอ่ะมาเดี๋ยววันนี้จะมี นิชชินไทยซิกเนเจอร์แล้วก็ตัวเนี้ย มาม่าโอเคคิทเช่น นะไข่เค็มแล้วก็อย่าไปยอมต้องเอาพี่เป๊กมาชนละพี่เป๊กบะหมี่มาเฟีย มาเฮ้ยเราไม่เอานี้เลยเหรอ บะหมี่มาเฟีย อันนี้ยังมีเครื่องยังไข่แล้วกันใส่ไข่ไปหน่อยไหม เอาไหมเราซื้อไข่มาแล้ว เขาบอกว่าพี่เป๊กเนี่ยดุมากเลยเนาะซึ่งไม่เราไม่ได้รู้จักพี่เป๊กแล้วเราดูพี่เป๊กจากโซเชียลมีเดีย ดุมากเลย ถ้าเราบอกไม่อร่อยนี่เราจะโดนพี่เป๊กตบไหมพวกมึงว่าแต่อร่อยแล้วล่ะเขารีวิวกันมาระดับหนึ่งแล้วว่าอร่อยนะมีนิชชินนะโอเคไข่เค็มแล้วก็บะหมี่มาเฟียอันนี้รสอะไรเนี่ยของพี่เป๊กเนี่ย รส plus 0.5 ก็คือ spicy chicken ไก่เผ็ด flavor noodle โอเคนิชชินอะ เส้นมันดูแบบนัวมากเลยนะ เอาทุกคนดู ถ่ายดู เส้นมันดูเหมือนแบบ หมี่เหลืองอะเหมือนเส้นบะหมี่อะเส้นโอเคเนี่ย ก็คือเส้นมาม่า เส้นมาม่าใหญ่ขึ้นแต่ขาวมากเลยนะดูเส้นพี่เป๊กมั่งบะหมี่มาเฟีย เส้นของพี่เป๊กนี่ก็ ไม่เหมือนใครเลยนะ ได้ แต่มันยังไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่นะเส้นแกไม่เหมือนใครเลยนะแกจะมีแบบมีมุมนิดนึงอ่ะ ซึ่งก็แปลกนะ เดี๋ยววันนี้ได้กินกันมา เดี๋ยววันนี้พวกเราจะมารีวิวกันว่าแต่ละแบบเป็นยังไงคือพอใส่ไข่เนี่ยใครทำเป็นบ้างวะ คือพอใส่เข้าไปในหม้ออ่ะ พร้อมกับเส้นน่ะไม่พวกมึงใส่กันยังไงวะไข่เนี่ย ใส่ไปในหม้อหรือว่าใส่ไปในถ้วย
ตอนปิดไฟแล้วถ้าเป็นผมนะตอนถ้าไม่ใช่แบบแห้งนะพี่ถ้าแบบน้ำอ่ะผมทำอะไรเสร็จสับปุ๊บปิดไฟแล้วใส่ไข่
อ่ะเชื่อโปรดิวเซอร์กูเฮ้ยเชื่อเพชร
แรกกันค่ะเอามันแตกแล้ว
มันต้องมีน้ำมันด้วยนะครับพี่โอไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติด
แตกได้ไงอ่ะ
น้ำอาจจะได้
เค็มได้ไหมไข่แตก
คนเลยพี่
คนครับคนอันนี้พี่ยังไม่ปิดไฟนะเอาบิวดีมากบิว ของพี่เป๊กต้องใส่ไข่ปะวะเอาใส่ให้หมด3อันใช่ไหมหมายความว่าไงเนี่ยมาตามหน้าฉลากเป็นบะหมี่ผัดมา นั้นเราผัดกับไข่เลย
One eternity later.
เฮ้ยกูจะบอกว่าของพี่เป๊กเขาเนี่ยน้ำจิ้มเขาฉ่ำมากเลยนะมึง เฮ้ยของเขาฉ่ำจริงฉ่ำจริงไม่ได้อวยเมนูกลางเดือน นะกลางเดือนเรามีงบเราใส่ไข่ให้1ฟองนะครับทุกคน ไข่เค็มนี้เขาว่าดีนักดีหนาใช่ไหม เฮ้ยเอาไว้ที่หลังวะล่ะเอาพี่เป๊กก่อนมาพี่เป๊กก่อนอ่ะ บะหมี่มาเฟียรสไก่เผ็ด อารมณ์เหมือนกินแกงป่ามึงเคยกินแบบหมูป่าผัดเผ็ดป่ะอารมณ์เหมือนหมูป่าผัดเผ็ดใส่เส้นมาม่า เอาบิวลอง
นอกเวลาไม่พี่
มาเฟียชิมไปชิมไปเนาะเดี๋ยว พวกเสือโหยทั้งหลายยืนกันอยู่เนี่ย เดี๋ยวเราต้องให้ทุกคนได้ชิม คือข้อดีก็คือออฟฟิศเนี้ยคนเยอะพวกเราไม่อ้วนคนเดียวแน่นอนเอามา อะไรนะไข่เค็มมาม่าไข่เค็ม อุ้ยอร่อยว่ะแต่มันไม่เผ็ดสำหรับพี่อะพี่ว่าไม่เผ็ด แต่ว่าหอมหอมไข่เค็มอารมณ์เหมือนกินเลรสไข่เค็มแล้วกันเอาไอ้เหี้ยนี่อร่อยเฉย นี่อะไรนะนิชิน
เป็นต้มยำกุ้งน้ำข้น
เฮ้ยทุกคนเฮ้ยอร่อยจริงนิชินต้มยำกุ้งน้ำข้นขออีกคำ เฮ้ยอันนี้ม้ามืดนอกกระแส อันนี้มานอกกระแสแต่พี่พูดเลยนะพี่ชอบนิชชินต้มยำกุ้งน้ำข้น ต่อไปนะเป็นเซตที่แบบไม่เผ็ดเซตเนี้ยเราจะเริ่มใส่เครื่องแล้วเดี๋ยวพวกกรรมการทั้งหลายไอ้เหี้ยพวกมึงเรียกว่ากรรมการได้ใช่ไหม กรรมการทั้งหลายเราเนี่ยจะได้กินหมูและผักในเซตนี้มาเราก็จะทำแบบบ้านๆเหมือนเดิมคือการใส่มาม่าเข้าไปก่อน โอเคมีอะไรกันบ้าง อันแรกเป็นบูดักรสคาโบนาร่า เนาะอันนี้ก็จะไฮโซนิดนึงแล้วก็ มาม่า Oriental Kitchen คาโบนาร่าเหมือนกันเอ้าไอ้เหี้ยมวยถูกคู่อันนี้เป็นคาโบนาร่าเบคอนเดี๋ยวใส่เบคอนไว้ให้พวกเราสุดท้ายนะครับอันนี้ฝรั่งไปแล้ว อันนี้เส้นเล็กปลาร้า นะของมังกรคู่มา
2,000 years later.
โอเคใส่ผัก เฮ้ยอันนี้ต้องหมูสับเส้นเล็กมังกรคู่เนี่ยหมูสับ ผักมาบิว ไม่ต้องหอมนะเอาคะน้าก่อนหอมเนี่ยเราโรยแบบผักชีโรยหน้าตอนจบ เอาโรยคนละนิดแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเทน้ำออกแล้วก็ใส่ซอสแล้วนะพี่จะปิดเลยนะโอเค บิวครับเอาเครื่องใส่ให้หมดเลย
A few moments later.
คาโบนาร่าเนี่ยพอใส่เข้าไปอ่ะอารมณ์มันแบบ เหมือนราดชีสอ่ะคือไอ้ผงที่เขาให้มาเนี่ยน่าจะเป็นผงชีสเนี่ยมันมีกลิ่นชีสกลิ่นคาโบนาร่า มาม่าเนี่ยกลิ่นชีสหอมขึ้นมาเลยนะทุกคนพอเป็นคาโบนาร่ามันดู creamy ไหม ทุกคนดู creamy ไหม
พี่โออุ้ยน่ากินนะพี่โออันนี้
อ๋อเฮ้ยมันไม่ธรรมดาเนี่ย เบคอนคาโบนาร่านะทุกคน ซึ่งถ้าใครชอบกินเผ็ดนะมันไม่มีต้องใส่พริกแยก ถ้าบ้านใครมีพริกก็เอาพริกมาใส่ได้ เดี๋ยวขอกินเบคอนด้วยนิดนึง รสชาติแบบทองหล่อมาก คือบูดักก็ creamy นะทุกคนคาโบนาร่าก็ creamy เหมือนกันทุกคนดูนี่ creamy ไหมทุกคน บูดักแล้ว ถ้าสมมติคาโบนาร่านะพวก you ดูนะ มันจะใสๆขาวๆ clean ๆเลยนะ แต่เป็นบูดักเนี่ยมันจะออกแบบ ส้มๆแล้วก็มีแบบผักเล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดเลย โอ้บูดักแม่งเผ็ดว่ะ คนละทรง บูดักแบบ มีกลิ่นอะไรไม่รู้อะกลิ่นแบบเครื่องเทศอะ แล้วก็เผ็ดด้วยนะ คือถ้าคนกินเผ็ดไม่เก่งอะบูดักเนี่ยเผ็ดถ้าคนชอบกินเผ็ดนะเสร็จบูดักถ้าคนชอบแบบไม่กินเผ็ดนะเสร็จมาม่า ไปอันหนึ่งมังกรคู่รสปลาร้าเมื่อกี้ก็เกาหลีไปแล้วทองหล่อไปแล้วเรามาดูอีสานมั่ง เฮ้ย ดีนะ ไม่รู้คนชอบกินอาหารอีสานกันไหม พอใส่กับหมูสับอะเหมือนลาบใส่ปลาร้าเฮ้ยพี่ว่าเหมาะกับลิ้นคนแบบคนไทยนะอันเนี้ย ขอ2ช้อนเลยแล้วกันจริงพี่ว่าอร่อย เฮ้ยบิวลอง มังกรคู่ปลาร้า ทุกคนอารมณ์มันเหมือนแบบ ทำถึงอะ ลาบหมูใส่ปลาร้าแล้วกัน ทำถึงถ้าใครชอบกินเผ็ดใส่ พริกป่น โรยไปอีกเป็นท็อปปิ้งเดี๋ยวเราจะมาสรุปกัน อ่ะสรุปนะเมื่อกี้แล้วกันนะเซตไข่กับมีเบคอนแล้วกันไปทีละตัว อันเนี้ยด้วยความที่มันคนละสัญชาติกันนะมันวัดกันไม่ได้คือมวยมันคนละรุ่นกันหมดเลย แต่ถามโดยส่วนตัวถ้าชอบนะผมเป็นคนกินปลาร้าได้ผมว่าอันเนี้ยใช้ได้แต่เส้นเวลาต้มนะต้องต้มดีๆไม่งั้นติดหม้อบูดักอันเนี้ยเผ็ดแซ่บอร่อยเหมือนกัน creamy เหมือนกันส่วนของมาม่านะครับคาโบนาร่าก็คืออันเนี้ยมวยถูกรุ่นชนกับบูดักอันเนี้ยเขาก็จะ ingredient แบบผู้ดีอ่ะใช้ชีสแพงๆกลิ่นหอมขึ้นมา creamy เหมือนกันถ้าใครไปสายเผ็ดไปบูดัก แต่ถ้าใครไม่กินเผ็ดไปมาม่า ส่วนเซตที่เรากินกับไข่นะครับเซตก่อนหน้านี้มาเฟียรสไก่เผ็ด อารมณ์เหมือนมาม่าแกงป่า ซึ่งก็แปลกดีนะอร่อยเหมือนกันแต่แปลกไม่ได้แบบเป็นรสมาม่าที่เราคุ้นเคยส่วนตัวผมชอบ อันนี้ที่สุด ก็คือนิชชิน รสต้มยำ ไทย signature ส่วนอันนี้ก็อร่อยเหมือนกันนัวๆกรรมการชอบอันไหนกันไข่เค็มเหรอไข่เค็มเหรอ
ไข่เค็ม
อันดับหนึ่งไข่เค็ม
เค็ม
เอกฉันท์นะเนี่ย
ไข่เค็ม
มีพี่เนี่ยชอบ Oriental เนี่ยตัวเนี้ยเซตสุดท้าย เอาไม่ใช่สายปลาร้ากันปลาร้าตัดทิ้งปลาร้าตัดทิ้ง สองอันนี้ให้อันไหน เกาหลีหรือไทย เกาหลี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 หรือไทยมาม่าเนี่ยไทย
อันไหนสีขาว
สีขาวนี่ไทย
ไทยอ๋อไทยไทยขอโทษ
อันนี้ไทยอันนี้ไทยไทย2เกาหลี3กูเหรอกูชอบเกาหลีด้วยว่ะ จริงจริงมาม่าอย่าโกรธนะแต่
แต่ว่าชอบปลาร้า
บูดักแม่งดีกว่าว่ะ ต่อไปจะเป็นเซตสุดท้ายแล้วอันนี้ตั้งชื่อเซตว่าต้นเดือนหรือเซตสุลต่านนะสุลต่านต้องหมูหนักๆมาหมูหนักๆมาเลยเราจะต้มหมูก่อนนะเพื่อให้น้ำหมูเนี่ยมันเข้าไปในเนื้อมาม่าด้วย
A few moments later.
ต่อไป ผักที่สุกยากก็คือคะน้าเราจะใส่คะน้าไปเลย คือเมื่อกี้ก็นั่งคุยกับแม่บ้านนะว่าเฮ้ยมาม่าเขาใส่อะไร แม่บ้านบอกคะน้าค่ะ เราก็คะน้าเลยซึ่งเดี๋ยวเราจะมีตัวแต่งหน้าด้วย หอมญี่ปุ่นเซตสุลต่านเราใส่อะไรบ้างเรามาดูกัน
ไข่อันนี้สุดเลนแล้วพี่เอาสุดเลน
เดี๋ยวไม่เป็นสุลต่าน ไส้กรอกเหรอพี่บิว
ค่ะโอ้หกแล้วค่ะหกแล้ว
โอ้ตัดมาแล้วเหรอ ไส้กรอก หกไหมหกก็เก็บมากินได้นะเราไม่ถือ
อ้าวเฮ้ย
หยอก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 ไม่มีดอกไม่มีดอก หยอกหยอก อันนี้เราใส่ หมูไปแล้วเดี๋ยวรอมันเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เส้นกันเดี๋ยวเราใส่เส้นไปก่อนเลยแล้วกันได้งั้นปะ เฮ้ย ทุกคน เปิดมาเพิ่งเห็นเส้นสีดำ อันนี้เปล่าวะที่มีข่าวว่าแบบมียาฆ่าแมลงอ่ะ ไม่ใช่นะ
ถ้าใช่จริงน่าจะโดนบอก ร้านสะดวกซื้อ
ถ้ามีจริงเขาก็ไม่บอกมึงหรอกเชื่อดิ เดี๋ยวจะเริ่มจากมาม่าก่อนนะพี่ว่าบวมแล้วอ่ะบิวนั้นเราจะต้องเทน้ำออกก็ค่อยเทคลุกใช่ไหม โอ้ พูดเลยเซตนี้นะ แม่งเครื่องเยอะกว่าเส้น เส้นนี้มันสุลต่านบอกแล้วสุลต่านมาเฮ้ยแต่อร่อยนะที่ผ่านมาพวกยูว่าอร่อยปะคือมันอาจจะแบบไม่บางอันอาจจะแบบเทียบกันอาจจะไม่ชนะแต่ถ้ากินก็อร่อยทุกอันนะ เราจะปิดท้ายด้วย โรยต้นหอมนะครับ พี่เริ่มจากนี้ไปก่อนแล้วกัน บิวชิมมนุษย์เลยก็ได้เฮ้ยเขา คืออันเนี้ยจะบอกว่าชามเนี้ย Ghost Pepper เนี่ย ทีมงานเรา request มาบอกว่าต้องหยิบอันนี้มารีวิว เพราะว่าเผ็ดตาแตกไม่รู้เห็นหรือเปล่านะแต่ผมเป็นคนกินเผ็ดเก่งเดี๋ยวผมเก็บไว้ทีหลังอันนี้เขาก็บอกว่าเผ็ดเหมือนกันมังกรคู่อีกแล้วแซ่บแห้งพร้อมถั่วญี่ปุ่นสุดฟินอาจจะถั่วอาจจะ ละลายไปแล้วเนาะไม่เห็นเนาะเรากิน หมูก่อนดูซิว่ามันซึมเข้าเนื้อหมูไหมเครื่อง รสชาติสำหรับพี่นะ เหมือนผัดไทย ลวกน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือ กินก๋วยเตี๋ยวเรือแต่เส้นผัดไทยเส้นจันทร์จริง แห้งด้วยนะ เดี๋ยวขอคลุกน้ำมันขึ้นมา โอ้โห นี่หมูสุลต่าน เผ็ด อร่อยว่ะ เอาอะนะ Spicy Chicken มามึงเจอกูเฮียกูกินเผ็ดเก่ง เอาอะนะ
นี่ ไอ้วิชิมลองชิม
เอามากินชิมกันแล้วก็มาบอกกันหน่อยเราจะปิดรายการแล้วเร็ว
มามึงเจอกูเหี้ยกูกินเผ็ดเก่ง
แต่เผ็ดแต่มันไม่แต่มันเผ็ดชัดเนาะมันชัดเลยว่ามีแต่รสชาติแบบเผ็ดเด่นมากเลยชอบอันไหนเอามาพวกเราสรุปกันเวอร์ชั่นที่เราทำกันวันนี้อร่อยสุดอาไผ่ชอบอันไหนบูดักเจชอบอันไหนอ๋อเจชอบเส้นดำเพชรชอบอันไหนบูดักพี่บีมึงชิมยังชอบอันนี้นะ โอเคเอกฉันท์ก็คือว่าพี่โออ่ะชอบบูดัก เอกฉันท์ก็คือว่าเส้นดำชนะเลิศ โอเคก็ใครลองกินอันไหนนะแล้วก็รสชาติเป็นยังไงชอบไม่ชอบหรือมีตัวไหนเด็ดๆนะ พิมพ์ลงมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Gaming Gear Thailand นะครับแล้วก็ เดี๋ยวคืนนี้วันศุกร์แล้วก็เล่นเกมกันยาวๆฝากกดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจช่องเด็ดติดเกมที่ไม่ไร้สาระกับ Gaming Gear Thailand แต่เทปนี้พูดตรงๆนะ แม่งไม่มีสาระเลยว่ะ
Gaming Gears Thailand.